สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ หกล้อพ่อบ้านนะครับผม วันนี้เรามาดูรถ รถ เดิมที่เคยเป็นของเรานะครับ แต่ว่า ช่วงนั้นช่วงช่วงที่ขายไปก็คือเป็นช่วงที่ ผมเรียนอยู่แล้วทีนี้ ไปทำงานที่ แถวชลบุรีเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาบ้านเนาะก็เลยขายนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ เป็นรถ ไม่มีเล่มเนาะเป็นรถไม่มีเล่ม รถ รถมีแต่อินวอยนะครับผม ก็เลยขายไปก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาอยู่บ้าน ก็เลยขายไป ทีนี้ประมาณสักแปด เก้าปีนะครับผ่านไปแล้ว ได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยมาเห็นนะครับ มาเห็นก็เอ้ยก็เลยลองเข้ามาสอบถามดูว่า เฮียครับเฮียเขาจะขายคืนผมเท่าไหร่นะครับ ในสภาพนี้ นะครับ เดี๋ยวไปชม ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้นะครับถ้าถ้าถ้าอยากเอาไปปั้นนะครับตอนนี้มันเป็น Hino เป็นรถประกอบเหมือนกันครับ ช่วงล่างนะครับ น่าจะจอดได้ประมาณ สามสี่ปีแล้วผมว่า ไม่รู้จะมีแตนหรือเปล่าเนี่ย ครับภายใน ครับ มันเป็นนั่นรถหัวนอกนะครับ ภายในก็โทรมพอสมควร แต่ถ้าได้นะในราคาสักไม่ถึงแสนนี้ คือแจ๋วเลย นะครับ นี้เฟืองท้ายใหญ่ครับ เฟืองช้า ตอนอยู่กับผมนี่เป็นเฟืองช้า ช่วงล่าง ก็คัดซีก็ ไม่รู้ ประมาณ หกเนาะผมว่า คัดซีน่าจะหกนิ้วนะครับ อันนี้ห้าเนาะ อันนี้ห้าอันนี้ก็น่าจะหก ขาหน้ากว้างพิเศษนะครับ ก็คือปกติรถ ล้อหน้ารถ มันจะอยู่ระหว่างตรงกลางเนาะของล้อหลังนะแต่อันนี้ก็คือล้อน่าจะอยู่ตรงกับล้อนอกล้อหลังนะครับ มันเป็นรถประกอบรถดัดแปลง ครับ เป็น Hino ตัวนี้ สมอ ตัวนี้ครับ คัดคัดซีนี่ไม่น่าจะผุนะครับ คัดซีมีซับใน ครับเห็นไหมครับ จะมีสองสองสองอันเนี่ย ซับในนะครับ อันนี้เป็นเครื่องร้อยสิบเจ็ด นะครับร้อยสิบเจ็ด ดำ กว้างกว้างนะครับ น่าจะสองผมว่า น่าจะสองเมตรยี่นะครับ ยาวนี้ สามแปดนะผมว่า สูงหกสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเดี๋ยวผมพยายามติดต่อก่อน ตอนนี้แกไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพยายามติดต่อว่า แกจะขายในราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม